กล่องระเบิดตู้
ถ้าไม่ถ่ายเวลาของ
มันไม่เห็นตรงที่เขาแกะ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ถ้าไม่
ไปครูเขาจะให้เห็นตรงที่ครูกรีดเลยค่ะ
เอ้าก็ต้องเห็นดิ
น่ะ ก็บอกเลย
ไม่เห็นเห็นเห็นแบบว่าเอาคัตเตอร์มากรีดตรงนี้เลยค่ะ
เห็นเนี่ยนะทิตา
ทำไมครูท
ถ้ามัน
เห็นหมด
ช้า
ถ้า
เลยค่ะ
จัง
มันเสียหายแล้วเดี๋ยวครูเคลมไม่ได้นะ
กำลังแกะ เสียหายติตาผ่าคนเดียวครับ น่ากิน
แทมแด
ทุเรียนแน่ๆเลยแดมแด
มแทมแด มแทม
อ้าวทุเรียนอะไรอ่ะ
ม
เฮ้ยครูปะ
ฮะฮะคิดว่ามันกินได้
ชาชายังไงก็ชา
ชา ที่ดิน
ดิน
นี่แหละครู
บอกว่าดินมี
ชาอะไรแบบ
ดินนี่มันครู
ช้อน
นี้
ดินนี่มันกินได้
อุ้ยอะไรน่ากินมาก
อุ๊ยอะไรอ่ะ น่ากินมากเลยเหรอ
ว่าต้องจีบเอาไม่ใช่
เฮ้ยขนมจีบเอ้ยไม่ใช่ซาลาเปา
ฮะ ฮะ
ซาลาเปาซาลาเปาห่อมันเป็นกระดาษเขาแถมของแถมให้ค่ะ
อันนี้ ปุ๋ย
อ้าว
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ย ปุ๋ย
เขาก็แถมให้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเขาแถมของแถมให้
ลองเดาดู
เห็ด
เห็ด เห็ด เห็ดว่าไม่ใช่เห็ด
ที่ปลูกค่ะ
แกะเลยค่ะ unbox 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 ใกล้ใกล้ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ unbox unbox
ซูมเข้าไปหน่อย
อันเนี้ยครับ อันเนี้ยสั่งของเยอะคุณเลยรู้
อืมครูพิมพ์
อะไรอ่ะ
ไปอะไร
สั่งของเยอะจริง
ตาครับ ใบบัว
เยอะจริงด้วย
ยอมรับซะด้วย
ไม่เขาบอกว่าครูพิมพ์สั่งของเยอะจริง
เขาสั่งก่อนเยอะก็ผม
โห น่าจะแกะนานอยู่นะ
ตังค์หมดแล้วไม่มีกินข้าวเลย กว่าจะครบทุกอัน
แสดงว่าครูต้องเอานี่ไปขาย
เอาเงินลีโอค่ะ
เฮ้ย
มันติดอยู่ใช่ไหมพี่ตา
ทำไมมันนานจังอ่ะ
ค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
คุณนั่งรอกว่าจะมา
มันน่าจะลึกลับมากเลยอะ
นาเด เราขีดไปเลยค่ะ
แมว
ครูเขาอยากแกะแบบว่าเซอร์ไพรส์ไหม
คุณพิมค่ะตอนคุยตอนคุยนี่
ผมว่าไม่ใช่เห็ดผมว่ามันเป็นขวดน้ำ
มันจะมีเสียงทุบใช่ไหมคะ
มีสิ
เอาต่ำเกิน
ขนาดครู ขนาดครูยังถ่าย
มีคนทักมาค่ะชื่ออะไรอะ
อุ้ยอย่า
ส่งภาพมาด้วยค่ะ
ยุ่งดิทำไมพูด
แอะอย่ามาอ่านแชทเขานะ
ไม่ค่ะเห็นแค่ชื่อค่ะ
ต้นกระบองเพชร
รู้ได้ไงอะ
ต้นกระบองเพชรเหรอต้นกระบองเพชร
เห็นอันนี้อะค่ะ
กระบองเออใช่กระบองเพชร
กระบองเพชร
ครูยังจะเอาไปปลูกที่ไหน
เออใครตอบว่าเห็ดอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้โหกระบองเพชร
โอ้ โอ้
เซอร์ไพรส์ค่ะคุณแม่
อุ้ย
โอ้เอ้ย
ทุเรียน
ทุเรียนฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยครูสั่งต้นนี้เหรอ
ทำไม
ครูค่ะน้องแกะดีๆว่าค่ะพอ
หนังมัน
ครูครับลองแกะออกมาครับครูยังตัดสินใจภายนอก
เปิดแล้วอ่ะ จากภายนอกก็ตัดสินจากภายในครูครูครูเขาเอามาแจกเด็ก
เฮ้ยครูมีต้นนี้ด้วยเหรอครูสั่งเหรอครูไม่เห็นจำได้เลย
ฮะ
ครูเขาเอามาแจกเด็ก
ครูไม่ได้สั่งต้นนี้นะส่งมาผิดหรือเปล่าเนี่
ครูค่ะครูจะเอา
แถม
ย
มาแจกพวกเราเหรอคะ
ค่ะแถมค่ะเขาแถมค่ะ
ไม่ของครูดีครูจะไปแจกหนูทำไม
ไม่ค่ะไปภูบอกมา
เขาแถมหรือเปล่าคะ
เฮ้ย มันถูกไหมเนี่ย แล้วถ้าครูวิวขึ้นรถยนต์มันจะคว่ำแน่ๆเลย
เขาอาจจะแถมก็ได้ค่ะ
ไม่เหลือ
เฮ้ย ดูเห็นไหมไม่เคยเสียหายอ่ะ
สวยงามมากค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยมากเลยครู
ไม่ได้สั่งต้นนี้นี่
สวยมาก
มันแปลกเหมือนบรอกโคลี่เลยค่ะครู
ครูแล้วก้อนใหญ่เลยอะครูไออันเนี้ยไอข้างบนเหมือนทุเรียนจัดเลย
เหมือนบรอกโคลี่เลยอะ เหมือนบรอกโคลี่
ห้ามโดนนะ
ทุเรียนก็แค่หมอนทอง
ขอวางตรงนี้ห้ามโดน
เอาไว้เอาไว้ที่
แกะอีก
ของครูนะ
เอาไว้ที่โรงเรียน
เลยค่ะ
อยาอยาอยาครูจะแกะทุกต้นมันต้องแกะทั้งหมด
ก็ได้ค่ะบรอกโคลี่เลยอ่ะ เอาไว้ที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เดี๋ยวครูพิมพ์เข้าไปดูคำสั่งซื้อใหม่ ไม่เห็นคุ้นนะ
จัดการเลยค่ะ
ก็หกต้นก็ถูกแล้วนี่
โอ้ผมอยากรู้ต้นต้นใหญ่ๆนี่คือต้นอะไร
ต้นใหญ่
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ของแท้
ทุเรียนทุเรียนเฮ้ย
ต้นนี้ครูพิมไม่ได้สั่งจริง
สั่งมาให้แม่เหรอคะ
ๆ สั่งให้ตัวเองนี่แหละ แม่ครูก็จะบ่นไงถ้ารู้ว่าซื้อต้นไม้
เหมือนบรอกโคลี่เลยอ่ะเหมือนบรอกโคลี่เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเอ้ยด้านบนอ่ะเหมือน
ครูสวยมาก
อย่าอย่าอย่าโดน
บ้านหนู
อย่าโดน อย่าโดนขอร้องขอร้อง
บ้านบ้านหนูก็มี แต่ว่ามันตายหมดแล้ว
ฮะ
เพราะหนูไม่ได้ใส่ใจแล้วค่ะเนี่ย
ด้านบนทุเรียนด้านล่าง
ความจำครูพิมพ์เหลือ
ไอโยน
ทำไมครูแก่นาน
เขาห่อดีมาก ดูดีไม่เสียหาย
อุ้ยนี่โอใช้เวลาวาดได้เป็นประโยชน์มาก
ครูครูเอาใช้กรีดออกเลยก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเสียหายอย่าโดนอย่าโดนนะหนูครูพิมพ์เศร้าเลยนะอุตส่าห์รอตั้งนาน
ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นมายุ่งนะ
อันละกี่บาทคะ
ไม่นานหรอกแต่เขาส่งเขาส่งไวมากแต่อยากได้ดูเร็วๆไง
อยากได้
วันวันวันนี้รองเท้าหนูมาส่งแล้วค่ะ
อันละห้าบาท
หนูเพิ่งสั่งเมื่อวาน
วันนี้กระเป๋าหนูก็มาส่งค่ะ กระเป๋าเข้าค่ายค่ะ
ค่ายอะไร
กระเป๋าอันนี้ใหญ่ไงเอาไว้เข้าค่ายลูกเสือ
ครูตื่นเต้นนะ
ครูพิมพ์จะไม่เสียตังค์ให้กับการเข้าค่าย แต่เด็กนักเรียนซื้อกระเป๋าเหรอเนี่ย
ผมไม่ซื้อครับ
ครูยังไม่มีกระเป๋าเลย
ผมใช้กระเป๋าปลาข้างบ้านครับ
ครูก็เอากล่อง
หนูหนูซื้อรองเท้ามาเข้าค่ายค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
อุ้ย
ครูคะ
ก่อนไปเขาเขาเป็นรองเท้าป้าข้างบ้าน
พี่ตาซื้อรองเท้าเข้าค่ายค่ะ
อุ้ยน่า
ขโมย
อุ้ย
รักม
กระเป๋าป้าข้างบ้าน
สวยอ่ะ
าก
มากเลยอ่ะ
โอ้ยแต่มันจิ๋วเกินคุณพี่คิดว่าใหญ่กว่านี้
ครูพิมพูดตามเขาอะ ครูพิ
ครับรอเล่นนี่ครับ
ครูพิมพูดตามเขาเมื่อกี้
โอ้ยแต่ตอนนี้คุณไม่ได้สั่งจริงนะ
เขาอาจจะ
ไม่อาจจะไม่ตรงปกนิดหน่อยค่ะ
แถมให้ครับ
ไม่แต่ก็หก
ไม่แถมครูสั่งมาหกต้น
แต่ก็หกอันก็หกนะ
อุ้ย
มากเลยอ่ะ
อุ้ยมันฟักทองอะมันกินได้เลยอะ
อุ้ย ฮะ ครูคะมันกินได้ไหมคะ
เล็กมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ อย่าโดนนะร้องไห้นะ ถ้าทำร่วงอุ้ยแสดงว่า
โอ้ยเล็กมากเลยอ่ะ
แสดงว่ามันปลูกกับธรรมดาไม่ได้ดิถ้างั้นอะ
หนูว่าครูน่าจะไม่ร้องไห้ หนูว่าครูน่าจะบ่น
เออต้นนั้นไม่ได้สั่งอ่ะทำไมได้ต้นนี้มา
ครูจะร้องไห้เหรอคะ
มันจะรอดไหมนะผม
หนูว่าครูไม่ร้องไห้
ไม่ไม่ไม่
มันจิ๋วมาก
หนู
เขา
อ่
ว่าครูบ่น
เขากูลองแกะตัวอันใหญ่
า อุ้ยทำไมเขาถึงแพ็คอันนี้แถมไปอย่าโดน อย่าโดนนะ
เขาอาจจะให้ใส่ค่ะ
กูพิมพ์ไว้ตรงเครื่องปริ้นดีกว่าวะเสียว
กูมันมีแหละ มัน
ครูขานะอาจจะให้
อย่าโดนนะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าห้ามโดน
ไม่โดน
ครูพิม
ต้นไม้
ค่ะ
ขามือครูพิมเหมือนผู้ชายมากค่ะ
อุ้ยทำไมพูดแบบนี้
แต่ติดที่แต่ติดที่ใส่กระโปรงค่ะ
พูดแบบนี้อาจะ
เอามืออะไรกันเนี่ย คืออะไรเนี่ย
ถ้าถ้าไม่
ทำไมอ่ะ
อย่าโดนนะ
ครูค่ะถ้าไม่เห็นกระโปรงนี่นะคะ เหมือน
กูพิมพ์ร้องไห้แน่เลยทำไมอ่ะ
น่ารักมากมาดู
เอานี่คุณพิมพ์สั่งมา
ติดติดที่ครูผมยาว
ป้าบอกว่าโอ้
กระบองอะไรเล็กนะ
มาดูครูแกะดิ
พ่อครูบอกว่าให้ไว้ผมยาวเพราะว่าจะได้เหมือนผู้หญิงไง
ทำไมไม่เหมือนแตงโมเลยครับ
อยาอยาอยามาถอยหลังไปหนึ่งก้าวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวครู
ยกเว้นที่ตา
เดี๋ยวครูเขาร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนต้นไม้ครูครูพิมพ์รอมาตั้ง
มัน มันต่ำเกินไปอะมันไม่เห็นหน้าครู
ครูพิมพ์รอ
เรามา
พิมพ์
ไม่ต้องเห็นหน้าครูก็ได้ครูต้นไม้
ตั้งนานใช่ไหมคะคุณพิมรอมาสองสามเดือนแล้วครับ
เห็นต้นไม้หน่อย
ไม่ไม่ครูพิมพ์เพิ่งสั่ง
อุ้ย
ขยับข้างหลังมา
โอ้ย
ว่าเหมือนแตงโมเลยครับ
ไม่ได้ค่ะ
ต้นนี้มันปลูกกับดินธรรมดาไม่ได้อ่ะทำยังไงเนี่ย
แล้วก็ให้เห็นต้นไม้ไงนี่ไง
ต้องสั่งดิน
ต้น กลมๆ
เหมือน
เพิ่มเหรอ
เหรอคะ
แตงโมเลย อันที่มันไม่หนาเหมือนแตงโมมากเลยครับ
ถ้าครูไม่ได้สั่ง
เหมือนฟักทองมากกว่านะ
เออใช่
ถ้าครูไม่ได้สั่งต้นนี้นี่ครูจำได้อ่ะ
เขาอาจจะแถมค่ะ
ไม่แถมสั่งหกต้น มันจะแถมยังไง
อ้าวสินสินค้าไม่มีค่ะ
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยกระถางมันอ่ะ
ต้นผักกาด
อ่ะสินค้าไม่มี
กระถางสีดำอ่ะ
มันจะมี
ค่ะ แล้วก็แถมอันนี้มาให้
มันจะมีต้นใหญ่ที่ครูสั่งมา
สินค้าไม่มีไม่เหมือน
อันนั้นหรือเปล่าคะ
อันนั้นน่าจะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่ใบมันยาวเขาเลยห่อ
ครูขาสินค้าเขาอาจจะหมดเขาก็เลยให้อันนี้มาแทนหรือเปล่าคะ
ซื้อไว้ครับคุณแม่
กล่องสุ่ม
คุณแม่คุณดีเจ
อุ้ย
อุ้ย
ใช่ อันนี้เป็นต้นใหญ่อะ
กระบองเพ
ตาย วแต่ต้นนั้นน่าต้นนั้นน่าจะดูแลยากอะเพราะดินมันไม่
ไม่แกะอันนี้อ่ะ
แล้วใครบอกมันไม่ใช่กระบองเพชรอะ
เหมือนคน เพราะดินมันไม่เหมือนเพราะดินมันไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมมันช้ำๆอย่างไงก็ไม่รู้เนี่ย
เขากลัวมันกระแทกไงเพราะว่าพัสดุของเขาจะขนใช่ไหมเขาต้องห้ามกระแทก แล้วถ้าครูขี่รถนี่ อุ้ยทำไมต้นเล็กจัง
หนูรู้สึกว่ามันสีดำๆ
ครูค่ะแต่อันนี้สวยนะคะ
ไม่ได้สวยเพราะอะไรนะสวยเพ้ราะกระถาง
อู ว้าว
สวยสิคุณครูเลือกมาแล้วเพราะมันมีเยอะมาก
อุ้ยมีช้อนกินข้าวด้วยค่ะ
ทำไมคุณครู ครูไม่ซื้อล่ะคะ
ไม่ใช่มันเป็นปุ๋ยไง
แล้วช้อนเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตักปุ๋ยใส่
เอาอันใหญ่ไม่ได้เหรอคะ
อันนั้นไว้เก็บแกะสุดท้ายดิ
ครูครับเบสเขาแต่งได้
ถอยหลังหน่อย
เซอร์ไพรส์
เขายังไม่ได้แต่งอะไรเลย
เฮ้ย เราต้องมาดูกล่อง
เออเขาก็ไม่ได้
นี่
สุ่ม
แต่ง
ไงคนที่ไปแสดงความก็จะไม่เห็น
ฮ่า
เขาอยากรู้มากเลยมั้ง
อยากรู้มากเลยค่ะตอนเนี้ย
เราก็จะเล่าให้คนอื่นฟังแล้วเขาก็จะแบบ ฮะ
แต่หนู
พลาดมากเลยนะ
แต่ว่าที่ครูพิมพ์คือพิมพ์เคยซื้อมาสี่ห้าต้นแล้ว แต่ว่ามันตายไปเองอะมันดูแลยากอะ
เหมือนเป็นครูเลยเนาะ
เจ็ดนาทีแล้วค่ะ
แต่ครูพิมพ์ซื้อมาสองปีที่แล้วนะ
สองปี
สองปีที่แล้ว
แต่ยังเหลือต้นนึงอยู่มันออกดอกไปสองมันออกดอกไปสองดอกแล้ว แล้วมันก็
ครูจะส่งไปให้ใครคะ
เหมือนมันกำลังจะตายอะเพราะว่ามันเหลืองมากเลยอะมันโดนแดดเยอะเกิน
อืม
ฮะ
มันโดนแดดแดดมันแรงเกินไง ช่วงก่อนหน้าเนี้ย
ใช่กระบองเพชรมันโดนแดดเยอะไม่ได้ เอ้ยมันได้
โดนมันเป็น
เออเด็ก
มันต้อง
โรงเรียนอุ
มันเป็นพืชก็มันเป็นพืชแสงนี่หว่า
โรงเรียนอุทิเลิกเรียนแล้วเหรอคะ
ต้นนี้สั่งเหรองั้นเอาฟังไว้นี่ก่อนนะ
โรงเรียนอุทิเลิกเรียนแล้วเหรอเมื่อกี้เห็นรถโรงเรียนมา
เดี๋ยวค่อยไปแกะต่อนี่ไง น่ารักไหมครูพิมพ์มีแบบนี้ต้นนึงแต่มันไม่มีจุดแบบนี้เลยที่ออกดอกสีเหลือง
อุ้ยน่ารักอ่ะ ทำไมคุณครู
เอาแค่นี้ก่อน
แล้วทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาครูพิมพ์ว่าอีต้นนี้ถ้าครูขี่รถเนี่ย ดินกระแตกกระเด็นกระดอนแน่เลย
มากเลยอ่ะ ครูแล้วทำไมครูไม่แกะให้หมด
ครูทำไมครูไม่แก่นี้ให้หมดล่ะคะ
เดี๋ยวดินมันกระจาย ถึงตอนแรกอยากไปแกะที่หอเนี่ย แต่อยากรู้มากเลยทนไม่ไหว
ฮะครูครูอยู่หอเหรอ
ครูครูไม่ได้อยู่บ้านเหรอคะ
อยู่บ้านเนี่ย
ห้องเช่าเหรอคะไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่ เป็นบ้านเช่า
ตรงใกล้ๆอบตเหรอคะ
ทางนั้นเหรอคะ
ห้ามบอกใครนะ
เห็นครู
ครูพิมพ์อยู่บ้าน
วิ่งด้วยอ่ะ เห็นครูมาออกกำลังกาย
บ้านเหรอคะ
บ้านเฮ้ย
ครูคะ น่าจะมีคนบอกนะคะ ในคลิปเนี่ยค่ะ
ต้องแกะไว้นี่ไงเห็นไหมเหมือนของมันไม่ตรงปกอย่างนะคุณพี่ดอกต้นนี้
อันไหนอะคะ อันนี้เหรอคะ
ต้นนี้คุณยังไม่ได้สั่งนะฮะ
อันเนี้ยเหรอ
จะร้องครับคุณแม่
อันเนี้ยสินค้าหมดค่ะแถม
ใช่
เอาอันนี้มาให้แทน
มากกว่านั้นก็ได้หนู
อุทิเลิกเรียนแล้วเหรอ เห็นรถโรงเรียนมาแล้วอะทำไมอุทิเลิกเรียนเร็วจังอะ
อุ้ย
น่ารักต้นต้นนี้ถูกต้องนะฮะต้นนี้สั่งจริง
ถูกต้นที่สุดใช่ไหมคะ
ครับแล้วครับ
ต้นนี้สั่งจริงจัง
ครับแล้วครับต้นอะไร
อุ้ยเอาแค่นี้ได้ไหมเดี๋ยวหินมันกระเด็นมาเดี๋ยวกู
ต้นหางมังกรครับ
วันนี้ใจดีแปลก
พิมพ์
ใครอ่ะ
ๆครูพิมพ์
อืม
อ้าวไม่ดีเหรอ
ดีค่ะ
อ่า
ค รับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเย่
อันใหญ่ อันใหญ่แล้ว
อันใหญ่มันเป็นต้นที่มันมีใบ
อ่า
มันจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว
ว้าว
อุ้ยมาแล้วค่ะ
ได้ได้เก้าก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นกระถางสีดำ
มัน มันอ๋อกระถางสีดำมันแพงกว่าไง
สีขาว
ถ้ากระถางเล็กๆมันถูกใช่
ใช่เหรอคะ อุ้ยจริงด้วย
ตาบอดสี
มันต้นใหญ่
หนูทายว่าน่าจะเป็นสีขาว
อ่ะกระถางสีอะไรอ่ะทุกคน
ไม่ค่ะว่าน่าจะสีดำ
สีด
ดู
สีด
ขาวขาวขา
ขาว สีขาว
ำเพราะอันนี้สีขาวสะสามอันแล้ว
ว สีขาวขาว สีขาวอยู่แล้วค่ะ
สีดำค่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโดน
สีดำ
ทำไม
ไหลมาโดนอันนี้
ถ้าเขาทำ
สีดำค่ะ
เองนะ
สีเหลือง
น่าจะรักนะ
สีดำค่ะ
โอ้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาส่งเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงขอแกะของก่อน
ถือไว้ก่อน
สีดำ
ทำไม
ดูอันใหญ่
สี
อ่ะ
ก่อนนะ
สีขาว
มันเป็นใบ มันเป็นใบ มันก็เลยใหญ่กว่าเขาแต่ต้นมันนิดเดียว
สีดำสีดำ
เมื่อครั้นี้เหรอครู
อืม
โอ้ก่อย
เฮ้ยโน้ตเอ้ย
ดำดำ
ครูพิมพ์สั่งต้นนักกล้ามาด้วยแต่มันยังไม่มา
ทำไมครูพี
ต้นนักกล้ามแต่ไม่มีกล้าม
สั่งมาน้อยจัง
อ๋อเอยจะให้สั่งสักสิบต้นไง
จะได้ลุ้นไงได้ลุ้นเราจะได้ลุ้นไง
อันเนี้ยอันนี้สวยที่สุดเลย มันเหมือนเรืองแสงยังไงก็ไม่รู้
อันไหนอะเรืองแสง
อันเนี้ย
อันนั้นแพง
อันนี้สวยสุดแล้วค่ะ เนี่ย
อันนี้
อุ้ยสีขาว
อันนี้ อันนี้มัน อันนี้ไม่น่าแพงของเขามั้งอันนี้แพงที่สุด
กระถางสีขาวพาวพาวกระถางสีขาว
อันนี้น่ารักมาก
กระถางขาวอุ้ยอย่าไปจี้อย่าไปจี้
เอา
กระถางสีดำ
ขอร้อง
กระลอกสีดำ
อะไรสีขาวอุ้ย
โอ้ ย
ใบมัน
บอกแล้วกระถางสีขาวไม่เชื่อกัน
หัก
ไม่ใช่อ่ะ
ใบมันหักอ่ะอุ้ยคุยไม่อยากแกะต่อนี่
อย่า คนอยู่มือแทรก
สูงสูงๆหน่อย
มันเป็นต้นนี้เห็นนะ
โอ้โห เห็นหน้าแล้ว ไม่เห็นของแล้ว
เขาชื่อว่าใบต้นคนป่า
ใบจริง
ฮะ
ใบต้นคน
ไหมนะครู
อันนี้ต้นหาง
ป่า
ต้นคนละ
อะไร
แต่มันเป็นอันนี้มันเป็น อุ้ยอ๋ออ๋อมันนี่มันเดนิโอ
ทำไมเขาโอ้โหแพ็คมาใหญ่แต่ว่าต้น
ต้นคาร์
ผมชื่อ
นิดเดียว
อุ้ยโชคดี
นาย นี่ไง น่ารักมาก
ครูต้นต้นจริงหรือ
น่ารักค่ะ
แต่จะเลี้ยงโตอ่ะไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่า
ต้น ครู
เอาไว้ที่นี่สามอันนะคะ
ต้นจริงหรือต้นปลอมครับ
อุ้ยสีขาวเยอะแล้วอ่ะ
ต้นจริงเนี่ย ใครมันซื้อปลอมปลอมก็ถูกอ่ะดิ
เอาไว้ที่นี่สามอันค่ะ
นี่ไงหมดแล้วอุ้ยเดี๋ยวอ่ะโอเคเรียบร้อยคุณครูขอกล้องหน่อย
ขาวเยอะแล้ว แล้วเหรอ